สบายดีเพื่อนๆสบายดีมื้อนี้พรก็สิมาเฮ็ดหมกหน่อไม้เนาะพี่น้องแต่ว่าขั้นตอนแรกก็คือ เสียนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เสียนให้มันเป็นเส้นๆแต่หน่อไม้นี่เอาไปต้มก่อนเนาะ พรเอามาแล้วก็ปอกไว้ต้มไว้เนาะพี่น้องเนาะ ต้มไว้มันจังนุ่ม เวลาเราไป หมกมันจังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้อันนี้มันเป็นหน่อไม้อิหยังบุ มันบ่แม่นหน่อไม้ไผ่อะพี่น้อง มันคล้ายๆหน่อไม้ทางถ้าอยู่ทางบ้านก็ อาจจะเป็นหน่อไม้
อะไร
ไผ่บ้านบ่หรือหน่อไม้โจดเอ้ยบ่แม่นหน่อไม้อิหยังนี่ล่ะทางบ้าน
เดี๋ยว
มันบ่แม่นหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ มันสิขมจักหน่อยมัน แต่ก็พอได้พี่น้อง เราก็ต้มนี่แต่พรต้มให้มัน นุ่มๆไว้เนาะอ่อนๆไว้เพราะว่าถ้าเอาไว้ข้ามคืนเพราะว่าพรไปตลาดกลางคืนเนาะ ถ้าเอาไว้ข้ามคืนเนี่ยมันสิแข็งเนาะ พรก็เลยเอามาปลุกแล้วก็ปอกต้มไว้นี่เนาะมันก็เลย ได้ส่ำนี้ไปก่อนเนาะ
มาเนี่ย
ต้มให้มันส่ำร้อนน่ะ
มานี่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 
แล้วก็ค่อย มาลวกอีกเทื่อนึงเนาะให้มันเซาขมพี่น้อง
เอามาเลย
เดี๋ยวพรเสียนให้มันแล้วก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะ เสียนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวพรก็สิเอามาต้มอีกจักหน่อยนึงเนาะให้มันเซาขม เดี๋ยวพรสิเอามาต้มจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาลงหม้อต้มให้มันจืดๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่ให้จืดเกินเนาะมันสิบ่แซ่บ ให้มีความขมนิดหน่อยนึง เอาหม้อปิดไว้ก่อนพี่น้องฝาหม้อปิดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะ อันนี้พรตำข้าวเบื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพรก็สิใส่หน่อไม้ลงไป ลงไปตำ ให้มันนุ่มๆเนาะพี่น้องมันจังแซ่บเนาะ
ไม่ต้องกินไม่ต้อง
ตำแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ไม่เรียนหนังสือหน้าเลย นะ เอาหนังสือไอคิดเป็นงานเลยที่ใช้ได้มาเขียน เอาชี้ครูให้
นี่พรก็ สิใส่เกลือเนาะพี่น้องเนาะใส่เกลือลงไป
เอาไปเก็บ ให้หมดที่จะหมด
ใส่บ่ต้องหลายพี่น้องเดี๋ยวมันเค็มมันสิเอาคืนบ่ได้เนาะ
ที่เธอก็ไปเก็บที่ของ
เอาจะด่าพี่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพรก็สิใส่ ปลาแดกเนาะ
เอาไปเก็บ
ใส่ปลาแดกไปหาทัพพีหน่อยๆนี่พี่น้องเนี่ยเนาะ ใส่ ชูรสเนาะ ลงไป เดี๋ยวแต่ ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ ถ้า ผู้บ่มักไอ้ใส่ชูรสก็ใส่หน่อยๆก็ได้พี่น้องหรือ ใส่แนวใดแทนบ่แต่ว่ามันก็ต้องใส่เนาะ ตำให้มันเข้ากันพี่น้องให้มันนุ่มๆเวลามาหมกมันจังแซ่บพี่น้องถ้าเราบ่ตำนะ มันก็จะ บ่แซ่บเนาะมันก็สิเฮ็ดให้แข็งๆมันสิบ่เข้า เนื้อเข้าหนังกันเนาะมันสิบ่ เข้ากันพรบ่ทันได้เอาหมูลงใส่เด้อพี่น้องมันต้องซีมก่อนนะ
มานี่
ถ้ามันจางจักหน่อยพี่น้อง
นมนะ
เราก็ใส่ปลาแดกลงได้
สอนพี่ไม่กิน
เห็นบ่พี่น้องเขียว เขียวน่ากินได้แบบนี้ เอาปลาแดกลงอีกพี่น้อง เป็นหก เกลือหน่อยนึง ทำนี้เนาะ ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
แม่ถ้าแม่ถ่ายงานแล้วแม่ก็ขับรถมา
เดี๋ยวเพิ่นก็จะเอาลงมาใส่ ในกระมังพี่น้อง
ฉีดวัคซีนไหม ฉีดวัคซีนไหม
ค่อย
ฉีด
ใส่เนื้อหมูลงไปพี่น้อง
ยังไม่ได้ฉีดสักครั้งเลย ไม่ฉีด
แล้วก็ ขาดบ่ได้คือผักกะแยงเนาะพี่น้องเนาะ ขาดบ่ได้เป็นผักกะแยงผักกะแยงเนี่ยเฮ็ดให้มันแซ่บเนาะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่มัก แต่ก็ คือว่าเนาะ บางคนเพิ่นก็บ่มักก็บ่มักอีหลีเด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นก็สิเหม็นขิวจังซี้เนาะเหม็นขิวเหม็นเขียวเนาะ แต่ว่าพรต้องใส่ แล้วก็ ยอดฟักทองพี่น้อง ยอดฟักทองที่เราใส่นี่มันเฮ็ดให้ ไอ้หมกหน่อไม้เราหอมเนาะพี่น้อง หอมหวาน น่ากิน แซ่บเด้พี่น้องถ้าบ่ใส่ ยอดไอ้ฟักทองยอดบักอื้อเนาะมันก็บ่แซ่บเด้พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
อืม
อันมีเอื้อยฮักเนาะเอื้อยเพิ่นอยาก เห็นสูตร หมกหน่อไม้ของพรเนาะพรก็เลย เฮ็ดเป็นคลิปให้ลงเบิ่งเอื้อยฮักเอื้อยปอมเนาะ ปอมชลิดา น้องเฮ็ดให้เบิ่งเด้อเอื้อยเด้อ สูตรนี่เด้อเอื้อยเด้อเฮ็ดแบบนี้ล่ะตามน้องเฮ็ดนี่ล่ะ ใส่ปลาแดกใส่เกลือ ใส่ชูรสเนาะใส่หมูจั่งซี้ ตามที่น้องเฮ็ดให้เบิ่งนี่เด้อ พี่น้องท่านใดอยากเฮ็ดตามสูตรพรนี่ก็เฮ็ดได้เนาะนี่คือสูตร มาทางปากเซเนาะทางบ้านพรเอง เดี๋ยวพรก็สิใส่น้ำยานางไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่มความเขียว แต่ใส่หลายก็บ่ได้เด้พี่น้อง มันน้ำมันหลายเนาะแล้วมันสิ
อร่อยเลย
บ่นัวพี่น้อง ถ้าเราเฮ็ดเป็นแกงน่ะน้ำมันหลาย แต่ว่าหมกนี่มันใส่น้ำหลายบ่ได้เด้พี่น้องใส่น้ำยานางหลายบ่ได้
ไม่ได้ทำอะไร
ส่วนใหญ่เนาะทางบ้านพรก็ บ่ค่อย ปั่นบ่ค่อยไอ้นี่ยองมันเนาะยานางแต่ตำเอาคือจั่งพรเฮ็ดพี่น้อง มันจั่งบ่มีน้ำเนาะมัน ใส่แบบนี้พี่น้องเพราะว่า อันน้ำปลาแดกเราก็มีแหละเนาะน้ำไอ้หน่อไม้เราก็มีน้อยๆมันก็ มีถ้าเรา เพิ่มน้ำยานางเข้าไปมันก็หลายกว่าเก่าพี่น้องมันหมกยากเลยพี่น้อง มันสิไหลออกทางตองเนาะ นี่แหละพี่น้องประมาณนี้
ทำยัง ทำแล้ว
แล้วเราก็มาหมกเนาะพี่น้องเนาะ ตอง พรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ฉีกไว้ตั้งแต่มื้อคืนเนาะ ต่อกัน ตองก็บ่ค่อยยาวดอกพี่น้อง
ตั้งใจเขียนดีๆ
ตองสั้นๆ เราใส่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ใส่ลูกโดดนำพี่น้องพริกต้องเป็นพริกนี่เด้พี่น้องเนี่ย มันจังหอมเนาะ มันจังหอม มันจังแซ่บ ใส่ไปสองหน่วย 2 เม็ดแล้วแต่ใจมักเนาะพี่น้องเนาะบางคนมักเผ็ดก็ใส่อีกก็ได้พี่น้อง บางคนบ่มักเผ็ดก็ใส่สองหน่วยสิเนาะพี่น้อง เราก็มาห่อมาหมกกันพี่น้อง ห่อต้องมันห่อแน่นๆเด้พี่น้อง
เขียนให้มันสุดแค่นี้อย่าให้มันเลยว่าหน้านี้นะรู้ป่ะ
เห็นบ่พี่น้อง หมกก็ง่ายๆพี่น้องเฮ็ดง่ายๆสูตรหมกหน่อไม้เนาะพี่น้องเฮามาหมกตองก็ง่ายๆเห็นบ่พี่น้องเนี่ย อันใดมันเกินไปเฮาก็เอากรรไกร ตัดออกเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพรเฮ็ดต่อไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน ห่อเรียบร้อยแล้วพี่น้องหมกเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ2 กิโลเลยได้อยู่12ห่อแม่พี่น้อง พรซื้อมา2 กิโลเนาะ ได้6ห่อได้ซึ่งเดียวนึงแม่ มันได้บ่หลายเนาะพี่น้องมันเปลือกมันก็เกือบเป็นครึ่งกิโลแล้วเด้ หน่อไม้ก็เดะถามมาปอกแล้วก็เหลืออยู่ประมาณโลหน่อยๆแหละพี่น้อง ใส่ซ้ำนี่เนาะ เดี๋ยวพรไปตั้งก่อน เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนี่ยก็หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ กำลังแซ่บกำลังนัวพี่น้อง อยู่ในกล่องมันสิออกขาวๆจักหน่อยเนาะแต่ว่าตัวจริงมันก็ยังเขียวๆพี่น้อง นี่ มีเนื้อหมู มีฟักทองเนาะ ลูกโดดพี่น้อง ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย